โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม Feekita คอสมาคัตซุยนะครับก็วันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Roblox แบบ All Star Tower Defense นะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายยังไงดีวะเดี๋ยวผมอธิบายตั้งแต่ต้นแล้วกัน คือตอนแรกนั้นเป็นประมาณตอนนี้คือผมเวลาผมอัดนั้นก็คือประมาณ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มนะครับ หรือว่าไม่ใช่1 ทุ่มโทษพี่ตี 1นั่นแหละตี 1คือตอนแรกนั้นผมกะว่าจะไปดูตู้ตัวละครนะครับ ว่าตู้ของซาสึเกะมาหรือยังนะครับ เป็นซาสึเกะ5ดาวนะครับ แล้วผมเผลอ ไปแล้วผมเห็นไอ้มันเป็นตรง มุมก้อนเมฆนะแล้วผมไม่ได้ศึกษาไอ้เกี่ยวกับไอ้น่ะผมไม่ได้ไปดูนะแล้วผมลองเดินเข้าไปดู เดินเข้าไปปุ๊บแล้วมันแบบมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่สามารถกดออกได้นะผมลองกดออกแล้ว แต่ว่ามันไม่สามารถแบบออกได้นะแล้วมันโหลดเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ ผมว่ามันเป็นด่านอะไรนะครับ แล้วผมไปดูมานะครับ ก็มันเป็นการลงดันนะครับคลิปนี้ก็ ว่าจะมาอัดลงดันให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ตี 1นะครับเดี๋ยวใครไม่เชื่อตี 1เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมตี 1นะครับผมก็ตั้งใจนอน แต่ว่าเผลอไปกดดัน แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะ พรุ่งนี้เช้านะครับประมาณ8 โมงเช้าวันที่ประมาณวันที่26นะครับ ประมาณ8 โมงเช้าไม่ก็10 โมงบางทีก็เที่ยงนะครับ ผมอาจจะลงคลิปนี้นะครับ ก็คือลงดันตอนตี 3นะครับ โอ้เชี่ยแล้วผมไปดูของรางวัลของลงดันนะครับ ก็มันจะมีเชี่ยแล้วผมไม่ได้เอาบูรูมามาด้วยนะ คือแบบมันเป็นอะไรโคตรซวยเลย ก็เลือดก็ โอ้โห หน่วย10ร้อยพันหมื่นโอเค ชิบหายละเพื่อนเอ้ย เนี่ยแล้วคือผมยังไม่มีตัว6ดาวเนี่ย แต่ว่าผมมีเออร์วินเนี่ยผมไปเล่นมาแล้วได้ออฟเนี่ย ก็ผมกะว่าจะสุ่มไอ้ซาสึเกะอยู่นะครับ โอเค ก็ว้าว แบบนี้จะมันทำไมมันสวยจังวะ อ๋อสวยจัง สวยจัง สวยจัง ด่านนี้น่าจะเป็นด่าน เลนเดียวนะครับ น่าจะเป็น ศัตรูมาแค่ทางเดียวนะครับ น่าจะใช่นะครับ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปฟาร์มต่อนะครับ คือไอ้นี่คือผมยังไม่ได้ตัดจัดตัวละครนะครับ ผมเผลอไป <laughs> ผมไปเดินเข้าเลยแบบเดินเข้าปุ๊บแล้วมันแบบมันเข้าให้เลยล่ะ มันไม่สามารถกดออกได้เลยนะโอ้โคตรซวยเลย ทำไมผมต้องมาซวยอย่างเงี้ยขอให้ชนะเถอะ แต่ว่าไอ้ลงดันนี่คือ มันเป็นดันที่19นะครับ มันไม่มี21 wave นะครับ มันมีแค่19 wave นะครับ ก็คนในนี้ก็ น่าจะโหดพอนะครับ ก็ผมน่าจะเป็นคนเกือบ ต่ำสุดนะครับ ก็ถ้า ลองจากคนนั้นอะ เฮ้ย มีคนเนี่ย คนนี้เก่งกว่าผมอีก ก็เลเวลสูงสุดก็เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ว่าเลเวลสูงสุดนั้นมีเท่าไหร่นะ นี่ไงนี่ไง คนนี้ไง เขาใช้ ชื่ออะไรวะ ทักคุงอ่ะ อ๋อ ทักคุงนะครับ โอเค <laughs> ขอโทษทีครับพอดีตื่นเต้นไปหน่อยไม่เคยลงดันนะครับก็ดันตอนตี 1นี่มันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับก็ผมกะแค่ว่าจะไปดูตู้ตัวละครแล้วเผลอไปเดินเข้าหน่วยสิบร้อย พันหมื่นหมื่นหนึ่งนะครับโอเครอบที่10รอบที่2นะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่มัน โกจิโต้ไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่โกจิโต้อะไรวะเบกิโต้เบกิโต้นั่นแหละเฮ้ยมีเบจิโต้ด้วยผมว่าผมจะทำเบจิโต้ด้วยนะ แต่ว่าต้องทำนารุโตะกับไอซาสึเกะ6 ดาว2อัน2ตัวละครเสร็จก่อน นะครับ พี่อะแหลกมากเลยเฮ้ยมีไททันก่อนเนี่ย ว้าว guys เขาน่าจะ buff ถูกนะ ละมั้ง ทำไม buff มีแค่2ตัวเองนะ เฮ้ยมีริมูรุด้วย ตัวน่าจะโหดอยู่น่าจะพอได้ ก็ตัวต้นนี้ผมไปดูมาก็ตัวต้นนี้ก็พอได้นะครับแต่ว่าหลังๆนี้คือ damage เลือดของศัตรูนั้นจะประมาณ1ล้านนะครับไม่ก็ ประมาณ1ล้านนะครับประมาณหลักล้านนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า damage ไม่ใช่ damage เลือดของ monster นี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยลงดันมานะครับก็เห็นดูแต่เขาลงดันนะครับก็ไม่เคยลงจริงนะครับ ก็มาลงจริงก็ตื่นเต้นนะครับ โอ้ย ขอตัดไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวตัดไปตอนดันที่ ไปถึง wave ที่ประมาณ17นะครับ17ไม่ก็18นะครับโอ้ว้าวท่านผู้ชมโอ้มันโคตร lag เลยเนี่ยมันไม่ได้เป็น lag อะไรนะมัน lag พอไอ้ซาซึเนโอะของคาคาชิเนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเชี่ยโอ้ my god เขาน่าจะลืมปิดเอฟเฟกต์นะครับ โอ้ my god ว้าวโอ้ยทำไมถึงต้องมาตีตรงนี้วะ โอเคท่านผู้ชมโอ้ ท่านผู้ชมผมว่า ไอ้ดันนี้มันรู้สึกว่าถ้าผมเปิดเอฟเฟกต์การต่อสู้นี้ผมว่าโทรศัพท์ผมน่าจะ lag ตายเลยเนี่ยโอ้ my god เชดว้าว ขนาดคาคาชิตัวเดียวนะเนี่ย โอ้เชด เฮ้ยไออิทาจินี่มันเอามาแต่ไหนวะ เดี๋ยว buff ก่อน buff ก่อนก็ผมอาจจะ buff มั่วๆนิดนึงนะครับก็เพราะว่า คือ <laughs> มัน lag แล้วมันไม่มีสมาธิ buff นะครับเวลา buff เวลา buff โอ้เชี่ยเนี่ยมันบวกกับ lag ด้วยนะมันไม่มีสมาธิในการ buff เนี่ยแล้วผมกดไม่โดนอ่ะ ถ้าใครที่เล่นโอ้เชี่ยว้าว เดี๋ยวผมต้องนะใครที่เล่นมือถือเนาะต้องเป็นแบบผมนั่นแหละเพราะว่ามันจะชอบกดไม่ได้นะครับกดตัวละครอ่ะกดยากนะครับ โอ้ my god guys อ๋อ ทำแบบแรกจังวะ เนี่ย iPhone 8 ขนาด iPhone 8 นะเนี่ย เอาแล้วซาซึนิโอของคาชิมาบังเนี่ย โอ้ย ไออุจิวะจีนแดงเอ้ย นายอย่าบังเราดิ โอ้ my god ว้าว มาสาดเอฟเฟกต์ใกล้ๆด้วย โอ้เชี่ยผมมองไม่เห็น อ๋อ นี่ไง อ๋อ ผม buff เริ่ม buff มั่วละ โอเค buff มั่วก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ การ buff มั่วนะครับ ก็ถ้าใครเห็นขัดตาผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผม <laughs> มันไม่มีสมาธิ buff เลยอะ โอ้เชี่ย ผมกดไม่โดนตลอด โอ้เชี่ย ถึงรอบที่ 19 แล้วนะครับ ก็นี่จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ มาดูเลือดนี้ว่าเท่าไหร่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เชี่ย อ๋อหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน4ล้านนะครับไม่ถึง10ล้านนะครับ ก็โอ้โห ลงไปที่ โอ้เชิดเอ้ย จริงๆขอให้ได้เล่มเถอะ ผมจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดู มันจะมีใครได้ปะวะที่แบบ ลงดันแล้วแบบshit ลงดันครั้งแรกแล้วแบบ ได้เลยนะแบบได้ตั้งแต่ดันแรกเลยนะ แบบไม่ต้องลงดันต่อไปนะผมเห็น บิ๊กมัมคนลงดันบิ๊กมัมนี่โอกาส drop บิ๊กมัมนี่ 0.02% เองหรือ 2% นี่แหละ โอ้เชียผมอาจจะตัดคลิปนี้ผมอาจจะตัดเยอะนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าเอาคลิปเต็มก็มันอาจจะประมาณใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมง โอ้เชียว้าว ก็ถ้าใครเห็นแล้วแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว้าวซัสซินิโอ2ตัวเหรอ โอ้ shit my god โอเค ประเภทบอสมาละ โอเค โอ้ จะแหลกตายแล้วเนี่ย ผมกดตัว buff ไม่ได้ยังไง โอเค เอา shit ผมเผลอไปกดเร็วก่อนนะ โอ้ shit อี เปล่าว้าว เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้างหลังเรามี ว้าว มีอาจารย์โกโจสเน็กแมน <laughs> มีโกโจกับลูฟี่สเน็กแมน แล้วก็มีโกจิโต้สามเบจิโต้3ตัว เฮ้ย ผมลืม buff อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปทำหน้าที่ผมก่อน โอเค เดี๋ยว เอ้ย มันยังไม่ได้ buff อ่ะ โอเค เดี๋ยว buff ก่อน ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวขอไปดูก่อน โอ้ shit อ๋อ มีโกจิโต้ ไม่ใช่ มีโกเทนคุสกับเวจิโต้2เบจิโต้5ตัวนะครับ แล้วก็ลูฟี่สเน็กแมนนี่นับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอ โอ้ shit คนอื่นอัพตันหมด ผมยังอัพไม่ถึงไหนเลย โอเค โอ้ my god ว้าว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 ผมกดไม่ได้ อย่าบังดิเพื่อน เฮ้ยผม buff ไม่ได้หรอนี่ไง อ๋อเดี๋ยว buff ละ โอเค buff ไปเรื่อยๆโอ้โหโอ้โห โคตรแหลกเลย โหประเภทบอสเนี่ย เลือดเท่าไหร่วะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน43ล้าน ว้าว จริงเหรอเดี๋ยวผมนับใหม่ก่อน หน่วย10ร้อยพัน หมื่นแสนล้าน10ล้าน41ล้านละโอ้ว้าว This is so feel good นี่มันรู้สึกดีจริงๆที่ผมได้เห็นบอสเลือดนี้ว้าวแล้ว โทรศัพท์ผมก็แหลกมากเลยบอสนี่มันมาสี่ทางเลยหรือว่ามันมาแค่ทางเดียวเดี๋ยวถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้นะครับคือผมไม่สามารถให้ท่านผู้ชมนั้นไปก๊อปเอานะครับว่ามันจะง่ายกว่านะครับถ้าผม แบบถ้าผมพิมพ์ไว้ในหน้าจอแล้วท่านผู้ชมอาจจะลำบากนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับอ๋อประเภทบอสอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยสวย <laughs> นี่วัดแหลกจังวะ เนี่ยเรามีทหารของโกจิโต้อยู่ว้าวโอ้ my god โอเคครับก็ เท่าที่ผมไปดูมานะครับโอ้เราใช้เวลาในการลงดันเล็มนี่ประมาณ1ชั่วโมง นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ1ชั่วโมงโอ้ my god ใครมันเฮ้ย เดี๋ยวมีคนออกตะกี้นี้ผมโอ้ยเชิด โอ้โหใช้เวลาในการลงดัน1ชั่วโมงเต็มๆนะครับถ้าใครจะลงดันนะครับแนะนำนะครับให้ลงตั้งแต่ มันมีตอนเช้าอยู่นะครับก็ให้ลงตอนเช้าเอานะครับอย่าลงตอนดึกนะครับ เพราะว่ามันเอ้ยโอ้ว้าวมันดึกแล้วมันแบบมันรู้สึกไม่ดีมันแบบเนี่ยผมนอนไม่พอเนี่ยนอนไม่พอมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายว้าวยี่นั่นมันอะไรนะ นั่นมันอาซึนะเหรอ นี่มันดันอาซึนะเหรอ โอ้เชียด เลือดอาซึนะเท่าไหร่ละโอเคเหลือ12ล้านละโอเคโอเคนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้เชียดเนี่ยมีตัวก๊อตอยู่ มีคอยตัว buff อยู่ผมไม่ต้อง buff ละเพราะโอ้เชียดโอ้ว้าว อย่าหยุดหลุดอย่าหลุดผมขอร้องอันเดียว อย่าหลุด กูแบบไม่ได้กลัวอะไรนะ แบบกลัวหลุดอ่ะแบบมันแหลกแบบโทรศัพท์มันรับไม่ไหวเราอยู่ดีมันหลุดไปเลยนะโอ้ว้าวเดี๋ยวแป๊บนึงผมกลัวหลุดเพราะไอ้ซาซึเนโอะเนี่ยซาซึเนโอะของคาคาชิเนี่ย อี วินโอเควินก็วิน มันอยู่ไหนวะตัวสุดท้ายเหรอหรือว่ามันผ่านไอ้นี่อ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมเจอแล้วตัวอะไรวะเชียดโอ้เชียดโอเค ผ่านละผ่านละผ่านละ ไหนมาดูหน่อยดิได้หรือเปล่า เฮ้ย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 โอ้ เฮ้ย โอ้โอ้เชียดโอ้ yeah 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 ผมได้แล้วครับท่านผู้ชมผมได้เหลี่ยมแล้ว Yeah โอเค อู้ waifu โอ้ yeah โอ้เลม เลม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  โอเคเลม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  โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรครับถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็คลิปหน้านั้นผมก็จะมารีวิวเล่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เทรดได้นะครับแล้วก็เป็นตัว น่าจะ rare นะครับน่าจะ rare นะครับ ก็โอกาสไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโอกาส drop นั้นเยอะหรือเปล่านะครับแต่ว่า โหดนะโหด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 พลังโจมตีก็999เนี่ย ต้นเกมเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เงินเท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วก็เอาเลมมาใส่แทน โอเคเลมใส่แล้วโอเคได้500คือตีแรงนะครับตีแรงตีแรงตีแรงแต่ว่า5วิโจมตีนะครับได้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในมีการทำคลิปต่อไปนะครับ โอ้ย1 ชั่วโมงที่ผมทำมาแล้วครับก็ได้นะครับถ้าใครที่ อยากให้ผมทำอีกนะครับก็กดไลค์เยอะๆนะครับขอเยอะๆหน่อยผมอยากดัง ขอตัวลาไปก่อนครับบาย yeah.